อ่ะกินดีนะเนี่ย
เออ
บ่อนี้แม่งสุขภาพดีมาก
หนุบหนับหนุบหนับ
หนึบหนับหนึบหนับ
อืมอ๋อจัดไปลูกจัดไป
นะรู้สึกมันแดงๆเยอะนะพี่
จัดไปจัดไป นะสวยสวยเพลินนะดูเพลินนะบ่อนี้ใช่ไหม
เออแต่มีแต่มีแต่โกซันเก้เนาะ
เอ้ามีแต่โกซังเก้ถ้างั้นยังไงดีอะ
เออ ผมผมว่ามันควรจะมีวาไรตี้ตัดนะพี่
อ่าถ้าอย่างนั้นวันนี้พาเพื่อนๆไปเที่ยวฟาร์มที่ทำปลาวาไรตี้ดีๆกันบ้างดีกว่า
อ้าว
ฟาร์มอะไรดีครับ
ครั้งที่แล้วเราพาไปคาเนโกะแล้ว
ใช่
รอบนี้อีกฟาร์มหนึ่งที่ผมชอบมากเหมือนกันยามาจูพี่
ฟาร์มอะไรเอ่ย ยามาจู
ยามาจูโค่ยฟาร์ม
ทำอะไรบ้างมีอะไรเด่น
รุ่นนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วลูกชายเขาก็
อืมแสดงว่าเป็นฟาร์มเก่าแก่ใช้ได้
ยัง ยังอ่าใช่ลูกชายเขาก็คือว่าหนุ่มๆดูมีไฟดี
ครับผม อ่า
ฮาด้วยคนนี้สายสายสายธัญพืชเนี่ย
สายธัญพืช
ผมอ่ะ
<laughs> on air ได้ปะเนี่ย
ไม่เป็นไรคือตอนตอนไปแล้วไปคุยกันเขาบอกว่าเขาอยากมาเมืองไทยเพราะเขาบอกว่านี่ไงกำลังสายเขียวกัญชากำลังถูกกฎหมายอ่ะไม่กลับมากลับมา
<laughs> เออ โอ้โห สายเขียวสายเขียว กลับมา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 มาเรื่องนี้ดีกว่าเออ
อ่ะกลับมาเรื่องยามาจูต่ออ่ะ
เขาทำปลาอะไรบ้าง
ยามาจูเนี่ยเอาเอาเท่าที่นักเลี้ยงไทยรู้จักนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่อ่าอาซากิกับ ซูซุย
อาซากิชูซุยอ่ามันก็ของคู่กันต
อ่า อ่าอาซากิซูซุยมันสายเขาเรียกอะไรอ่ะมันมา
ัวหนึ่งมีเกล็ดตัวหนึ่งด้อย
bloodline ใกล้ๆกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะฮะ เวลาประกวดเขาก็อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่เขาทำเนี่ยอย่างที่บอกบอกว่าพอเขาทำปลาดอยดีอาซากินี่รวมถึงอาซากิกินลินด้วยนะ
ผมมีอาซากิกินลินด้วย
อ่าพวกสโนสโนเฉยๆสโนกินลินมีหมด
อ๋อ ก็คือครบเลยครบเลยอาซากิอืม
นะครับ ครบเลยแล้วก็ แล้วก็อ่ามีโอจิบะดอย
โอจิบะดอย
อ่าโอจิบะธรรมดามีโอจิบะดอย
อ่า
โอจิบะดอยผมต้องบอกบอกว่าเหมือนกัน
อ๋อน้องวัวนม
ถูกคือ
ที่ผมชอบเรียกน้องวัวนม
ที่ที่ผมบอกบอกว่าอย่างนี้ไอ อี พี ที่แล้วที่ผมคุยว่าคาเนโกะทำใช่ป่ะ
<laughs> อ่าฮะ
คาเนโกะเนี่ยผมไม่เห็นดอย
ครับ
แต่ว่าที่ยามาจูเนี่ยมันมีดอยแล้วอย่างที่บอกบอกว่าด้วยความด้วยความ
อืมอืม
unique ของโอจิบะเนี่ยเวลาเป็นดอยเนี่ยแล้วเวลาสีมัน
ครับ
contrast มันโคตรสวยเลยผมต้องบอกว่าบอกว่ามันปกติอะพี่บอกบอกว่าโอจิบะมันเลี้ยงแล้วตัวใหญ่แล้ว
ครับ
แล้วมันเชื่องมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแต่โอจิบะดอยที่ผมเห็นเนี่ยส่วนใหญ่นิยมประกวด
อ่า อืม
อ่าแล้วไปอยู่ในไอ้พวกคาวาริโมโนอันนี้สวย
โอเคสาเหตุสาเหตุที่ผมเรียกน้องวัวนมนึกถึงนึกถึงวัวหนองโพไทยเดนมาร์กอะไรอย่างเงี้ยฮะขาวดำใช่ไหมแต่เนี้ยมันจะเป็นสี
นะฮะ อ่า อ่า อ่าเทากับน้ำตาล
สีเทาน้ำตาลแล้วก็เนียนเนียนอ่ะเหมือนเหมือนวัวเออมันลายมันคมคมดีอ่ะ
อ่า สวยจริงๆพี่
น่ารัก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 เป็นปลาที่แบบ
เออ
มีแล้วเขาเรียกอะไรไม่ไม่ถึงกับเด่นจัดจ้านไม่ได้แปลดขึ้นมาแต่ว่าพอมันว่ายเข้ามาแล้วมันแบบ
แต่ไม่อาย ไม่อายใครไม่อายใครอ่ะ
มันมี มีเสน่ห์คือเอาอย่างนี้ถ้ามีไอ
เออ
โอจิบะดอยไซส์ใหญ่ๆหน่อยอยู่ในบ่อเนี่ยการันตีสิบคนเดินมาทุกคนต้องถามว่าปลาอะไร
อ่า ใช่
เออ
ใช่พี่
มันเป็นปลาคาร์ฟที่แบบไม่ใช่คนทั่วไปเคยเห็นน่ะเอาไว้อย่างนี้สวยนะครับ
ใช่ เออแล้วก็อีกสายหนึ่งอ่ะคนไม่ค่อยรู้
อ่า ครับ
อะไรเอ่ยปลาดำครับ
อะไรเอ่ย ปลาดำ
คาราสึกอย
อ๋อเหรอ
คาราสึกอยแล้วรวมถึงดำอื่นๆด้วยรู้สึก
อ่า
ผมไม่แน่ใจว่าฮาจิโร่ก็มีมัตสึกาวะบาเกะก็มี
เดี๋ยวนะทีละอย่างมีคาราสึมีฮาจิโร่มัตสึคาวะบาเกะมันต่างกันยังไงบ้างสามอันนี้
เออ เออ เอ่อคาราสึนี่คือดำทั้งตัวคาราสึแปลว่าอีกา
โอ้
อ่า
อ๋อเห็นภาพเลย
ฮะ ฮาฮาจิโร่เนี่ยผมรู้สึกว่าครีบจะขาวจะมีบางส่วน
ปลายครีบปลายครีบหูใช่ไหม
อ่าใช่ฮะ
อ๋อฮาจิโร่โอเค
บางส่วนอ่าแล้วก็มัตสึคาวะบาเกะเนี่ยมันจะพูดตรงเดาไม่ได้ <laughs> ผมใช้คำว่าเดาไม่ได้คือขาวๆเลอะๆขาวๆดำๆเลอะ
อ๋อผมนึกออกแล้ว มัตสึคาวะบาเกะคือพี่น้องกันกับไอ้
ๆเออ
คุมงริว
อ่าใช่
ไอ้ปลาผีหลอกไอ้ อี พีปลาผีหลอกนะฮะมัตสึกับคุมงริวเนี่ยเป็นปลาที่สีดำเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หายไปเป็นขาวเดี๋ยวเดี๋ยวขาวก็เปลี่ยนมาเป็นดำเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอด
ใช่ อ่า รู้รู้ รู้สึกรู้สึกคุมงริวก็มีพี่แต่ว่าไม่ได้เยอะเพราะว่าพื้นฐานของเขาปลาดำเขามีแต่แต่ที่เราต้องพูดอย่างนี้เราก็ไม่ไม่เขาเรียกไม่ลืมที่จะเอากลับมาก็คือปลาดำปลาดำที่ผมพูดใน
คุมงริวก็มี อืม อ่า
อี พี ก่อนๆ
ครับ
เอ่อผมพูดเรื่องปลาฮวงจุ้ยพี่จำได้ป่ะ
อ๋อปลาปลาฮวงจุ้ยปลาสายมูก็ของฟาร์มนี้เนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
คือต้องบอกว่าปลาสายมูเนี่ยมันมันอ่ะย้อนย้อนกลับไปอีกนิดนึงปลาดำเนี่ยมันคือปลาเขาเรียกว่าดูดความซวยแล้วกันดูดความไม่ดีออกไปเพราะนั้นเวลาสมมติคนที่เลี้ยงเนี่ยมันก็เหมือนว่าป้องกันเจ้าของบ้านอ่ะ
ครับ อืม <chuckles> ครับ
คือเวลามีความไม่ดีมีอะไรอันนี้ความเชื่อล้วนๆนะครับ
อ่าฮะ
ก็ก็เพราะนั้นคือถ้าเกิดใครเชื่อเรื่องมูมูเนี่ย
ครับ
อ่ายามาจูมีให้
อืมก็ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้
อ่า
บอกว่าเป็นปลาสายดำอ่ะเหมือนจะหาง่ายนะ
ครับ ไม่ง่ายนะพี่เพราะว่าเออ
แต่เอาเข้าจริงๆเป็นปลาที่หายาก
คือต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเขาเลี้ยงนะอะถ้ามูจริงๆเขาเลี้ยงดำสนิท
ครับ
เออ
คือถ้าถ้าเป็นปลาสีเดียวฟาร์มอื่นๆทั่วๆไปอ่ะเต็มที่มันก็จะแบบสีน้ำตาลเข้มก็คือพวกคาราชิพวกอะไรพวกนี้
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
เออแต่คาราสึเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปลาที่ตัวผมเองผมก็ชอบแล้วเราก็ตามหามาหลายปี
อืม อืม
มันมีอยู่ไม่กี่ฟาร์มในญี่ปุ่นที่ทำเป็นเรื่องเป็นราวใช้คำว่าเป็นเรื่องเป็นราวคืออาจจะมีบ้างฟาร์มอื่นติดมาตัวสองตัวแต่ฟาร์มเนี้ยตั้งใจ
ใช่ ใช่
breed คาราสึ
เป็นฝูง
เป็นฝูง
<laughs>
แล้วก็แพงด้วยนะ
เออใช้คำว่าเป็นฝูง
<chuckles> คือ ขึ้นประมูลเนี่ยผมเห็นในนิกาตะออคชั่นเนี่ยคาราสึนางก็ขึ้นหลักเป็นแสนเยนนะ
<laughs> ผมผมผมจะเล่าอันนี้ให้ฟังฮาฮาเคยไปงานประกวดอยู่ทีหนึ่งในไทยนี่แหละ
เออ ครับ อ่า
แล้วมันก็มีไอ้รุ่นปลาสีเดียว <laughs> แม่งส่งคาราสึมาสองตัว
ครับ เออ
ผมนึกในใจมันจะจำกันได้ไหมวะเนี่ยคือถ้าเกิดไม่ดูเบอร์ของถุงนะเออแล้วแล้วแบบตัดสินกันตรงไหนวะคือว่า
เดาเออเออถ้าไม่จำเบอร์นี่ ใช่ เออแต่แบบต้องบอกว่าคาราสึเนี่ยพอตัวมันใหญ่อะฮะพอตัวมันใหญ่แล้วมันมี
นั่นแหละ อ่า
มันมีความสง่าของมัน
คือคือคือว่ายมาแล้วมันทะมึนอ่ะต้องบอกว่าปลาคาร์ฟมันเป็นปลาใจดีนะแต่ว่าแต่พอไอ้ไอ้ดำๆมานี่แบบเฮ้ยตัวอะไรวะ
เออ ใช่ อ่า แล้วแบบอารมณ์เราดูอยู่ในบ่ออย่างเงี้ยแดงขาวแดงขาวแดงขาวอยู่ดีๆมาแบบเป็นก้อนวุ้มมา
เออ เออ
สง่าผมก็บอกว่ามันสง่าแล้วมันเป็นปลาที่ไม่รู้สิมันอาจจะเป็นความรู้สึกเรามั้งพอสีมันดำๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันดูสุขุม
ครับ อืม อ่ะใช่
อ่าแต่สุขุมแต่ดูใจดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
นะก็คือคาราสึ
อ่า
อ๋อน่าสนใจ มีอะไรอีกไหมเนี่ย
ก็ ก็ก็น่าจะประมาณนี้ถามว่ามีอะไรอีกไหมมีโตไซครับ
เออ อ้าว มีมาให้ลองเล่นแล้วสิอย่างนี้
<laughs> มาครบด้วย
น้องดำมาไหม
มาครับมาครบด้วย
อ้าวอย่างนี้ต้องจัดแล้วฮะ
ต้องต้องบอกว่าจริงๆนิไซก็มาครบนินินิไซเนี่ย
มีอะไรมาบ้าง
นินิไซโอเคนิไซซูซุยเนี่ยโอเคลูกค้าได้ไปแล้วนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่านิไซซูซุยโดนกวาดไปหมดแล้ว
ครับ อืม เอ้ยจริงเหรอ
ก็จะเหลือจริงพี่แล้วก็ แล้วก็ไอโอจิบะกับโอจิบะดอยโอจิบะก็อันนี้ก็เกือบหมดแล้วนะ
อ่า ดอยนี่สงสัยต้องสักหน่อยละเออ
รีบรีบหน่อยนะฮะ เหมือนเดิมนะครับเลือกเองกับมือฮะอันนี้ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเลยแล้วก็อาปลาดำนี่แหละที่บอกบอกว่าคนยังไม่ค่อยรู้กัน
ครับ อืม อืม ครับ
อ่าปลาดำก็ต้องรีบมาจับจองกันหน่อยนะครับ
ผมท้าให้มาดูปลาดำเลือกยังไงกับมือ <laughs> เฮ้ยแต่เลือกจริงๆอ่า
เออ ผมเองผมยังงงเลยคือก็คงต้องเอาต้องตักขึ้นมาดูแล้วก็ตักยากด้วยพี่
จริงๆจริงๆดูในคลิปก็จะเห็นว่ามันจะมีช็อตที่เรากำลังแบบเลือกกันอยู่อะไรเงี้ยมันเอาจริงๆมันดูออกฮะอย่างน้อยที่สุดนะดูหุ่น
เออ อ่า อ่า
อ่าเราเลือกมาเนี่ยปลาดำหุ่นดีแน่นอนแล้วก็ความเนียนของผิว
เขาเรียกอะไรไม่ไม่มีไม่มีเกล็ดเป็นขาวโผล่หรือเป็นเป็นกระดำกระด่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ ความยากของปลาดำคือถ้าเกิดว่าเกล็ดมันไม่เสมอ
มันโชว์เลย
อ่าหรือว่าตัวมันเป็นเมือกเป็นอะไรขาวๆนิดนึงเงี้ยมันเห็นเลยเพราะฉะนั้นนี่คือเราเลือกปลาดำ
อ่า ดำสนิท
เนียนกริบ มาอ่าแล้วก็มีทั้งนิไซแล้วก็โตไซ
อ่า ใช่ครับ
สายขุนก็เอาโตไซไปนะครับ
โตโตไซเนี่ยครบแม้กระทั่งอาซากิด้วยนะพี่
อ๋อเหรอ
เออมาหมดอาซากิเขาเรียกอาซากิธรร้มดาอาซากิสโน
โอ อ่าฮะ
แล้วรู้สึกสโนกินลินด้วยมั้ง
ครับ
คือคือมาหมดมาหมดคือพูดง่ายๆว่า
อ่าอย่างนี้
ไอ้ยามาจูซังไอ้เขาชื่ออะไรวะอะไรโฮชิโน่เออ
อะไรโฮชิโน่เออ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละริวริวโฮชิโน่เออเขาก็เนี่ยแหละนางให้มาหมด
อ่า สายขุนมี
อ่า
นะฮะสายบ่อสวยเลยบ่อสวนมี
อ่า
มาจัดได้โอเคอย่างนี้ต้องมาดูที่ฟาร์มแล้วมายังไงเอ่ย
อ่ะเหมือนเดิมครับ
อือหือ
อ่ะ Easy Koi Center อ่าใน Google Map นะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะครับ search มามามาเลือกกันนะฮะปลากำลังจะเข้าแล้วนะครับฤดูใหม่นะฮะนิวโตไซมาเลือกกันได้แล้วก็ subscribe คลิปเราเอ้ยช่องเรา
อืม ครับ
เรื่อยๆนะฮะติดตามข่าวแล้วก็กลุ่มไลน์
อ๋ออย่าลืมนะครับสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code มาจอยห้องไลน์กันนะครับเป็นสังคมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
ครับ ครับ
ของ Easy Koi Center ถามคำถามปรึกษาแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงกันได้และแน่นอนที่สุดเวลาที่มีกิจกรรมดีๆมีอะไรใหม่ๆเราก็จะลงในห้องไลน์ก่อนเพราะฉะนั้นมาแจมกันนะครับ
อ่า ครับ
สำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครัับ
เนาะ ครับสวัสดีคร บ